สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันนะคะ มาไลฟ์แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะ ประจำวันพุธค่ะ ใครที่รออยู่นะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ เด็กแรกเกิดอยู่ห้องแอร์ควรอยู่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่คะ1เดือนแรกควรห่อตัวตลอดเวลาไหมสำหรับอุณหภูมิที่แนะนำนะคะ น้องแรกเกิดอุณหภูมิก็อุณหภูมิที่ 25 องศาค่ะนะคะ เปิดแอร์ 25 องศาเนาะ แล้วก็ห่อตัวตลอดเวลาไหมนะคะ ไม่แนะนำค่ะ เราจะห่อตัวน้องกรณีที่ 1 ช่วงอาบน้ำใน 1 เดือนแรกเนี่ยนะคะ เราจะห่อตอนอาบน้ำนะคะ เพื่อสะดวกไม่ให้น้องดิ้น เอาแขนปัดไปปัดมาโดนฟองสบู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเก็บแขนเก็บขาน้องนั่นเองค่ะ เวลาที่เราสระผมนะคะ 2 ก็คือกรณีที่น้องร้องไห้ เอาไม่อยู่ การห่อตัวจะเป็นเทคนิคนะคะ ช่วยนะคะ เวลาที่น้องร้องไห้โยเย การห่อตัวจะทำให้น้องรู้สึกอบอุ่น เหมือนถูกอบอุ้ม อยู่ในท้องมารดานะคะ น้องก็จะสงบได้นะคะ แล้วก็ 3 กรณีที่คุณแม่พาน้องออกไปข้างนอกนะคะ แล้วบางทีอยากจะห่อตัวน้องแล้วอุ้มจะสะดวกเองก็ห่อได้ค่ะ แต่โดยทั่วไปไม่ต้องห่อ เพราะว่าน้องจะได้ มีพัฒนาการนะคะ ด้านร่างกายแขนขาขยับมือนะคะ ไม่ต้องห่อค่ะอยู่บ้านนะคะ น้อง 23 วันค่ะ นมแม่ แหวะนมบ่อยอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งนะคะ แหวะนมออกมาเป็นนมปกติไม่มีอะไรเจือปนเป็นอะไรไหมคะ และจะดีขึ้นตอนอายุเท่าไหร่นะคะ แหวะนมอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งนี่ถือว่าเป็นปกติเลยนะคะ ไม่เยอะเกินไปนะคะ คุณแม่นิตยา แล้วก็ลักษณะแหวะนมบอกว่าเป็นลักษณะปกตินะคะ ดังนั้นแหวะนมของลูกคุณแม่นิตยาเนี่ยเป็นแหวะนมที่ปกตินะคะ อาการแหวะนมนะคะ ก็จะหายไปเมื่อส่วนใหญ่ก็คือหลังจากที่ระบบทางเดินอาหารน้องเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ น้องไม่ได้กินนมเกินนะคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 5-6 เดือนอาการจะดีขึ้นค่ะ ปั๊มนมได้ส่วนมากจะใสนมส่วนท้ายจะน้อยทำยังไงถึงจะเพิ่มนมส่วนท้ายคะ เวลาที่เราปั๊มนมนะคะ ที่เราอยากได้นมส่วนท้ายกันนะคะ เราจะต้อง ปั๊มให้เกลี้ยงเต้านะคะ เพื่อให้น้ำนมส่วนท้ายเนี่ยออกมาเยอะที่สุด น้ำนมส่วนท้ายเนี่ยก็จะเป็นน้ำนมข้นๆนะคะ หรือน้ำนมที่แม่อยากได้กันนี่เองค่ะ หรือถ้าปั๊มแล้วไม่เกลี้ยงจริงๆ คุณแม่จะต้องมากระตุ้นจี๊ดบีบน้ำนมด้วยมือ ต่อหลังจากปั๊มนมระหว่างปั๊มนมนะคะ จริงแล้วพี่กันเคยทำคลิปนะคะ ให้แม่นะคะ ปั๊มสลับโหมดนะคะ เครื่องปั๊มนมจะมีโหมดนวดกระตุ้นหรือโหมดกระตุ้นจี๊ดนะคะ หรือและโหมดดูดให้สลับไปสลับมานะคะ ก็จะทำให้น้ำนมเนี่ยออกได้ดีขึ้นนะคะ ลองปรับดูนะคะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งคุณแม่ห้ามคุณแม่โมริตานะคะห้ามทิ้งเต้าให้คัดนานเกินไปเพราะฉะนั้นก็จะได้น้ำนมใสเยอะนะคะ น้อง6เดือนนะคะเริ่มกินข้าวควรกินปริมาณเท่าไหร่ดีคะให้น้อยเหมือนน้องไม่อิ่ม ให้ข้าวต้มนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะเอามาบดละเอียดนะคะ แล้วก็กับนะคะคือโปรตีนหรือเนื้อสัตว์เนี่ยอีก ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะนะคะเนื้อเช่นเนื้อหมูสับหรือเนื้อปลาสับเนี่ยครึ่งช้อนโต๊ะผักอีกนะคะรวมกันแล้วก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะไม่แน่ใจว่าคุณแม่ตอนนี้ให้นะคะเป็น ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ถามว่าให้เพิ่มได้ไหมถ้าน้องดูแล้วอยากกินอีกก็ให้เพิ่มไปค่ะแต่ว่าไม่ต้อง อัดเต็มมากเกินไปนะคะเดี๋ยวน้องจะแน่นท้องไม่สบายท้องค่ะ